โอ้รอนรอนอ่อนแสงพระสุริยฉาย ท้องฟ้าคล้ำน้ำค้างลงพร่างพราย พระพายชายชื่นเชยรำเพยพาน อนาถหนาวคราวอาสาเสด็จ ไปเมืองเพชรบุรินทร์ที่ถิ่นสถาน ลงนาวาหน้าวัดนมัสการ อธิษฐานถึงคุณกรุณา ช่วยชุบเลี้ยงเพียงชนกที่ปกเกศ ถึงต่างเขตของประสงค์คงอาสา จึงจุดหมายรายทางกลางคงคา แต่นาวาเลี้ยวล่องเข้าคลองน้อย ได้เห็นแต่แพแขกที่แปลกเพศ ขายเครื่องเทศเครื่องไทยได้ใช้สอย ถึงวัดหงส์เห็นแต่หงส์เสาธงลอย เป็นหงส์ห้อยห่วงธงใช่หงส์ทอง ถึงวัดพลับลับลี้เป็นที่สงัด เห็นแต่วัดสังกระจายไม่วายหมอง เหมือนกระจายพรายพลัดกำจัดน้อง มาถึงคลองบางลำเจียกสำเนียกนาม ลำเจียกเอ๋ยเคยชื่นระรื่นรส ต้องจำอดออมระอาด้วยหนาหนาม ถึงคลองเตยเตยแตกใบแตกงาม คิดถึงยามปลูกรักมักเป็นเตย จนไม่มีที่รักเป็นหลักแหล่ง ต้องเคว้งแคว้งคว้าหานิจจาเอ๋ย โอ้เปลี่ยวใจและรักที่จักเชย ชมแต่เตยแตกหนามเมื่อยามโซ ถึงบางหลวงล่วงล่องเข้าคลองเล็ก ล้วนบ้านเจ๊กขายหมูอยู่อักโข เมียขาวขาวสาวสวยล้วนรวยโป หัวอกโอ้อายใจมิใช่เล็ก ไทยเหมือนกันครั้นว่าขอเอาห่อห้อง ต้องขัดข้องแข็งกระด้างเหมือนอย่างเหล็ก มีเงินงัดคัดง้างเหมือนอย่างเจ๊ก ถึงลวดเหล็กลนร้อนอ่อนละไม ถึงวัดบางนางชีมีแต่สงฆ์ ไม่เห็นองค์นางชีอยู่ที่ไหน หรือหลวงชีมีบ้างเป็นอย่างไร คิดจะใคร่แวะหาปรึกษาชี ก็มืดค่ำอำลาทิพาวาส เลยลีลาศล่วงทางกลางวิถี ถึงวัดบางนางนองแม้นน้องมี มาถึงพี่ก็จะต้องนองน้ำตา ตัวคนเดียวเที่ยวเล่นไม่เป็นห่วง แต่เศร้าทรวงสุดหวังที่ฝั่งฝา ที่เห็นเห็นเป็นแต่ปะ ได้ประดา ก็รอบลักลักลาคิดอาลัย จะแลเหลียวเปลี่ยวเนตรเป็นเขตสวน มะม่วงพรวนหมากมะพร้าวสาวสาวไสว พฤกษาออกดอกลูกเขาปลูกไว้ หอมดอกไม้กลิ่นกรบอบละออง โอ้รื่นรื่นชื่นเชยเช่นเคยหอม เคยถนอมนวลปรางมาหมางหมอง ถึงบางหว้าอารามนามจอมทอง ดูเรืองรองรุ่งโรจน์ที่โบสถ์ราม สาธุสะพระองค์มาทรงสร้าง เป็นเยี่ยงอย่างไว้ในภาษาสยาม ในพระโกศโปรดปรานประทานนาม โอรสราชอารามงามเจริญ มีเขื่อนรอบขอบคูดูพิลึก กุฏิตึกเก๋งกุดีสุดสรรเสริญ ที่ริมน้ำทำศาลาไว้น่าเพลิน จนเรือเดินมาถึงทางบางขุนเทียน โอ้เทียนเอ๋ยเคยแจ้งแสงสว่าง มาหมองหมางมืดมิดตะขวิดตะเขวียน เหมือนมืดในใจจนต้องวนเวียน ไม่ส่องเทียนให้สว่างหนทางเลย บางประทุนเหมือนประทุนได้อุ่นจิต พอปกปิด เป็นหลังคานิจจาเอ๋ย หนาวน้ำค้างพร่างพรมลมรำเพย ได้พิงเขนยนอนอุ่นประทุนบัง ถึงคลองขวางบางระแนะแวะข้างขวา ใครหนอมาแนะแหนกันแต่หลัง ทุกวันนี้วิตกเพียงอกพัง แนะให้มั่งก็เห็นจะเป็นการ ถึงวัดไทรไทรใหญ่ใบชะอุ่ม เป็นเซิงซุ้มสาขาพฤกษาสาร ขอเดชะพระไทรซึ่งชัยชาญ ช่วยอุ้มฉานไปเช่นพระอนิรุทธ ได้ร่วมเตียงเคียงนอนแนบหมอนหนุน พออุ่นๆแล้วก็ดีเป็นที่สุด จะสังเวยหมูแหนมแก้มมนุษย์ เทพบุตรจะได้ชื่นทุกคืนวัน ถึงบางบอนบอนที่นี่มีแต่ชื่อ เขาเลื่องลือบอนข้างบางยี่ขัน อันบอนต้นบอนน้ำตาลย่อมหวานมัน แต่ปากคันแก้ไขมิใคร่ฟัง ถึงวัดกกรกร้างอยู่ข้างซ้าย เป็นรอยรายปืนพม่าที่ฝาผนัง ถูกทะลุปรุไปแต่ไม่พัง แต่โบสถ์ยังทนปืนอยู่ยืนนาน แม้นมั่งมีมิให้ร้างจะสร้างฉลอง ให้เรืองรองรุ่งโรจน์โบสถ์วิหาร ด้วยที่นี่ที่เคยตั้งโขลนทวาร ได้เบิกบานประตูป่าพนาลัย